อะไรเหรอ
เนี่ยมานั่งผมบ้างผมก็มีนะ
น่าเกลียด
เออแม่ครูครับ ถ้านั่งอยู่แบบเนี้ยเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะผมมองว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมจะไม่รู้เรื่องล่ะก็จะได้ใกล้ชิดกันไงเธอจะได้รู้ว่าหัวใจฉันน่ะมันเต้นแรงขนาดไหน
เราคุยกันธรรมดาก็ได้ไม่ต้องนั่งแบบนี้หรอกแม่ครู
แหมทำรังเกียจฉันไม่ได้
มึงอะโง่
ทำไม
ถ้าเป็นกูนะกูจะให้
อะไรของมึง
เครื่องปั่นน้ำมันจะหมดเนี่ยมันจะดังกัน
แม่ครูครับ
ราชัน
มีอะไรหรือเปล่า
ทำไมยังไม่ลงไปที่ลานซ้อมอีกล่ะสายแล้วนะแล้วเมื่อไหร่จะได้ซ้อมเพลงดาบกันล่ะฮะ
แสดงว่าแม่ครูที่มา อยากจะให้ราชันได้ซ้อมเพลงดาบเพลงทวนใช่ไหมครับ
ชื่นใจ
เหรอ มีอะไรว่ามาเลยครับแม่ครู
ก็วันนี้ที่มาจะให้ซ้อมเพลงดาบนะสิแต่วันนี้มันมีอย่างพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าฉันมีข้อเสนอให้กับเธอนะสิ
มีข้อเสนอด้วย
อืม
อะไรเหรอข้อเสนอ
อะไรครับ
ก็ถ้าวันนี้นะฉันซ้อมเพลงดาบแล้วแพ้ราชันฉันเนี่ยจะยอมเป็นเมียของราชันเอาเปล่า
ถ้าหมายถึงแม่ครูแพ้
ใช
ยอมเป็นเมียกระผม
่ อือฮึ
และถ้าผมชนะนะครับ
ถ้าราชันชนะ ราชันก็ต้องยอมเป็นผัวฉัน
และถ้าเกิดเสมอกัน
ถ้าเสมอกัน
แม่ครูก็ต้องเป็นเมียผม
แหม
ไปลองกินโจ๊กไหมล่ะถึงไม่
ไม่กินโจ๊กไม่ชอบ
ถึงไม่อยู่ท้องแต่ก็อร่อยนะ
เหรอ ไม่รับรับแต่พระเอก
มองดูแล้วที่แม่ครูพูดเนี่ย คนละครึ่งทางยังไงผมไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งร่องเลย
แหม อันนี้เสมอตัวที่สุดแล้ว
อ้าวลองดูก็ได้ตกลงแม่ครู
ก็ได้
เต็มที่เลยเพื่อน
สู้ๆนะแม่ครูสู้อยู่แล้วจะต้องมาทำผัวให้ได้เลยวันนี้
และอีสองคนนั้นเขามีปาก ออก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 มาเป็นเพื่อนออกมาเป็นเพื่อน
หยิบดาบให้ดี
เต็มที่เต็มที่
ท่าที่หนึ่งท่าดุดัน
จับไว้จับไว้ มีหลายท่า
มีหลายท่านะ
เริ่มเลย
ท่าที่หนึ่ง ท่าดุดัน เอาดาบมาฟันข้ามหัว
ราชันหมุนตัว บายเบียง แล้วเราหลบเลี่ยง ไม่ลง
ไหนท่าหนึ่ง เฮ้ย นั่นแน่
ไม่ครู
สุดยอด
แหม เดี๋ยวนี้ไวเหลือเกินนะ
เอาไปสิบคะแนน
เรียนมานาน
ท่าที่สอง เทียดแทน
คอยดูด้วย
เนื้อฟันที่แขนสองขา แล้วเราขยับ ออกห่าง
แล้วเราเยื่อยางเข้าขยมอุ่น
เฮ้ย
ไม่ใช่
ขยับไม่ขยม
อย่าขยับเบานะ
มึงมึงร้องแล้วกูนึกภาพออกเลยขยม
ขยับแรงๆเลย
ขยับ
มาครูบุก สิบก็บุก
เออ
เราจะขอลุก ดูบ้าง
พอแพ้เสร็จ มันผิดทาง เลยโทษแรง ให้เขาทน
ไม่ดีหรอกมั้ง
มาแพ้เสร็จ ผู้แช่ง อยากจะเอียงแก้ม ให้ดู
ลองดู
เป็นกูหน่อยไม่ได้มึงนี่
เอาชนะให้ได้นะราชัน
อื้อจังเลย
ถ้าไม่อย่างนั้นเธอยอมเป็นผัวฉันเลย
โอ้โหอย่าถอยอย่าถอยเดี๋ยวเสียเปรียบ
แต่คุณสู้ๆนะจ๊ะ
โอ้โห ราชครูนี่ต้องใส่กินม้ามันแค่ไหน
แค่นี้ก็รู้แล้ว
สู้ไม่ได้แน่เลย
ว่าเธอน่ะต้องยอมเป็นผัวฉัน
เออ มึงเต็มที่สิมึงอย่าอย่าอ่อยอย่าอ่อย
โอ้ย
โอ้โหใครมาเนี่ย
แพ้จนได้
ฮะ
โอ้ย
เขากำลังซ้อมฝีมือกันเนี่ยไอ้งามไส้ เห็นไหมเนี่ยเมามาไง
ไอ้เชียง
ไม่ได้
ไอ้เชียงเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เมา
กูจะเมาได้ไงกูกินเหล้าไม่เป็น
กินไม่เป็นเนี่ยถึงได้เมา
โอ๊ย ไม่ใช่
เอา
กูโดนฟันมา
ไหนโดนฟัน
เนี่ยที่แขนเนี่ยเวอะเลย
โดนฟันที่ไหน
ที่แขน
โอ้โหยังเมาพูดไม่รู้เรื่องแล้วโดนฟันที่ที่ไหนแล้ว
แขน
ไม่ใช่แขนโดนฟันนี่มันต้องโดนฟันนี่ นี่มึงโดนแขน
ไม่ใช่เดี๋ยว
กูอะโดนมีดฟันมา
ไอ้มี ไอ้เชียง
แล้วมันพูด
เดี๋ยวก่อนไอ้เชียง
อะไร
มึงทำไปมึงรู้ไหมเนี่ย คนคนนี้พ่อฉันเอง
หลวงชาติ
เออพ่อหลวงชาติ
เฮ้ยกลับบ้านกูก่อนละ นี่พ่อเหรอเนี่ย
เออ
พ่อจ๋า หนูทำไปเมื่อกี้หนูไม่ถือนะ
เอ้ย พ่อต้องไม่เถอะ
หนูต้องพูดงั้นหนูขอกราบเท้าขอขมาพ่อกันละกัน
ได้ลูก
กูถึงว่าโยนออกมา
ไหนไหน อันไหนเท้า
ขอเท้าอยู่ข้างล่าง
เอ้ยนี่อะไร
ส้นตีน
จริงๆเลย
โอ้ ถูกอีกแล้วอ่ะ พ่อนี่สงสัยอยู่ท่าเรือแน่เลยอยู่ตลาดสดใช่ไหมเนี่ย
มึงรู้ได้ยังไง
รู้สิ
มึงรู้ได้ว่ากูอยู่ตลาดสด
นี่รับจ้างตีหัวปลาดุกหรือเปล่าเนี่ย หัวแบนหมดแล้ว
พ่อครับ ใครทำร้ายพ่อมา
ราชัน บัดนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูก พระองค์ท่านศรีวิชัยถูกรอบปลงพระชน พ่อก็ไม่รู้ ว่าใครเป็นผู้ทำร้าย แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด องค์ราชบุตรอัญเชิญ คิดว่าพ่อเป็นคนทำพ่อถูกใส่ร้าย ถูกราชบุตรพิชิต มันฟันมาแทบปางตายนะลูก
พ่อ แล้วราชัน
ราชันอย่าลืมแนะนำลูกสะใภ้รู้จักนะ
และเหตุการณ์เป็นยังไงพ่อได้เล่าสิ เป็นยังไงต่อ
พ่อถูกใส่ร้าย แต่ที่สำคัญ พ่อห่วงมากที่สุดก็คือองค์ราชบุตรอัญเชิญ พ่ออยากจะให้ลูก ไปเป็นองครักษ์คอยพิทักษ์องค์ราชบุตรอัญเชิญได้ไหมลูก
พ่อครับ พ่อแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ถ้าราชันคนนี้ไป เกรงว่าไม่แย่ไปกว่าพ่อเลย
ราชัน เจ้าก็ปกปิดความเรื่องนี้เอาไว้อย่าบอกใครเสียลูก ว่าเจ้าน่ะคือบุตรของพ่อ การครั้งนี้ พ่อไม่ไว้ใจใครเลยทุกคน หน้าหวาดกลัวทั้งหมดโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวองค์ราชบุตรอัญเชิญมากที่สุดแต่จำไว้นะลูก เจ้าไปเป็นทาสรับใช้ขององค์ราชบุตรอัญเชิญ
ครับพ่อ
องค์ราชบุตรอัญเชิญ ถูกตามใจมาตั้งแต่เล็ก อยากได้อะไรลูกต้องหาให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตของลูกหากพระองค์ต้องการ ราชัน ก็ต้องให้เขาให้ได้นะลูก
ทำไมเราต้องยอมเขาขนาดนั้นล่ะพ่อ
เพราะราชบุตรอัญเชิญคือเหนือชีวิต
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ไงเพื่อน แม่ครูครับ
อะไรนะราชัน
พ่อหลวงชาติคือพ่อของสิงห์ราชันเอง
นี่นี่แม่ครูเหรอลูก
แม่ครูครับพ่อ
ไม่ไม่ครู
สวัสดีค่ะท่านพ่อ เอ่อจะแนะนำตัวให้รู้จักนะคะคือหนูเนี่ยมีชื่อว่าแช่มช้อยค่ะเป็นแฟนของราชัน
เอ้านี่เอาแม่ครูทำเมียแล้วเหรอลูก
ยัง
ไม่ใช่แบบนั้น
ยังไม่ได้เอา
ฮะ
เขาแค่รู้จักกันโอ้แกพูดซะโอ้โห
จะรู้จัก ลูกจะจำใส่ใจอยู่ทางด้านนี้แม่ครูครับ ถ้ารักและหวังดีต่อราชันแบบไหนขอให้รักและหวังดีคอยดูแลพ่อหลวงชาติแบบนั้นด้วยขอฝากต่อแม่ครูด้วยนะแม่ครู
ราชันจะไปแล้วเหรอ แล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่จะกลับอ่ะ
ยังไม่มีกำหนดเลยแม่ครู
ยังไม่มีกำหนด ไม่เอาอ่ะไม่ให้ไปหรอก
ไปเถอะนะ
ราชัน สัญญาอะไรอย่างได้ไหมอ่ะ
อะไรเหรอแม่ครู
ถ้าหากราชันกลับมาต้องรีบแต่งงานกับฉันนะ
เดี๋ยวให้มันไปเก็บเงินเก็บทองก่อน
ฉันจะดูแลพ่อเป็นอย่างดีเลยนะ
เอาเถิดหน้าแล้วถึงวันนั้นเราค่อยว่ากัน
แต่ว่ามันจะไว้ก่อนได้ไหม
อะไรล่ะ อย่าทำแบบนั้นเลยเดี๋ยวแม่ครู
เฮ้ยมึงเข้าเข้าเข้าห้อง
ราชัน แต่พ่อครับ
คุณ คุณเชียงพ่อ
ชื่อคุณเชียงลูกครับผมดูแลเนื้อตัวเองให้ดีๆนะลูกปกป้ององค์ราชบุตรอัญเชิญให้ได้นะลูกดูแลตัวเองให้ดี
ไปครับเพื่อน
ฝากไว้ด้วยนะแม่ครูไปก่อนไปก่อน
ราชัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่ครูเดี๋ยวราชันมันมาไปไปไปกับฉันก่อนนี่
ไปไหนอ่ะ
ไปโรงแรมเอ้ย ไปไปโรงพยาบาล
จากคนนี้นี่คิดอะไรกับฉันปะเนี่ย